สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ มาพบมาพอกันทางช่อง YouTube บุญนำโชคคือเก่าค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเซียนส่องมีแนวทางนะคะ ชุดฟันธงชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แนวทางตัวเลขของผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีมาฝากค่ะ คลิปนี้นะคะมาเน้นให้แล้วว่า รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกแปด นี้นะคะ ควรจะอัดหนักนะคะใส่หนักตัวใดเนาะจังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปเบิ่งเข้าไปเอาตัวเลขแนวทางกันนะคะไผเข้ามาแล้วเซียนส่องกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะ ฝากซอยกันกดถูกใจเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ และก็ถ้าผู้ใดนะคะ สะดวกคอมเมนต์นะคะกะเห็นตัวเลขแล้วเป็นตะคือเป็นตะมานะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาบอกมากล่าวเซียนส่องแน่นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะคอมเมนต์มาหลายๆนะคะพอให้เซียนส่องได้เบิ่งได้ฮู้ว่ามีคนสนใจมีคนมักตัวเลขตัวใดนะคะ เพื่อมืออื่นเนาะเซียนส่องจะได้เอาไปหยิบไปจับนำห้าโชคมันไปนำกันสะดอกคุณพ่อคุณแม่เออเมื่อนี้นะคะเซียนส่องถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นวันที่ สิบห้า ค่ะ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด เนาะมืออื่นก็จะฮอดจะถึงแล้วสำหรับรัฐบาลไทยเฮาคุณพ่อคุณแม่มีโตหยิบจับไปนะคะ ได้ไปลงทุนไว้ไป หรือว่าคิดว่าจะลงทุนตัวใดนะคะ บอกกันนำแน่ว่ามันเป็นตัวเดียวกันบ่คิดคือกันไหมว่าซั่นเออ บี หนึ่ง คิดเหมือน บี สอง ไหมว่าซั่นเด้เอออยากฮู้หั้นนะความหมายน่ะ อยากฮู้ว่า เอฟ ซี มักตัวใดสันดอกในงวดนี้นะคะสิเป็นตัวเดียวกันกับเซียนส่องมักบ่เนาะเอออ่ะแล้วก็คลิปนี้นะคะก็มาอยู่กับเซียนส่องเป็นคลิปที่สามแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ก่อนหน้านี้นะคะสองคลิปที่ผ่านมาก็คือเป็นในส่วนนะคะโค้งสุดท้ายของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ฟันธงให้แล้วนะคะ คอนเฟิร์มแล้วว่าบนเป็นตัวไหนล่างเป็นตัวไหนใครเป็นแฟนคลับปู่ก็เข้าไปดูได้นะคะ ส่วนคลิปล่าสุดก็คือเป็นแนวทางของ เอฟ ซี ปริศนานะคะ เอาตัวเลขแนวทางมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายม้วนเดียวจบกันเลยทีเดียวเนาะมีที่เด็ดในคลิปนั้นพร้อมฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปเอาแนวทางนั้นแน่นะคะ บาทที่นี้คลิปนี้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเออโอ้ยคำมาแรงมากเลยเริ่มสมองเลอะเลือนแล้วดิบัดนี้ ผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีนะคะ ที่จริงได้สัมภาษณ์ได้ให้แนวทางกันมารอบนึงแล้วค่ะเซียนส่องขอทวนชุดตองวดก่อนละกันเนาะเดี๋ยวจะมาเอาชุดโค้งสุดท้ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะว่าโค้งสุดท้ายนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีลพบุรียังเป็นตัวเดิมไหมหรือว่าจะมีตัวไหนเพิ่มมาหรือจะฟันธงตัวใดเดี๋ยวเฮาคอยเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ อ่ะ เอาชุดต่องวดมาทวนกันก่อนเผื่อคุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนนะคะ อาจจะไม่ได้ดูคลิปต่องวดเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีค่ะนะคะให้ต่องวดมาสำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกแปด ค่ะ บอกว่าโตเด่นไผจะเอาไปเมื่อยไปแลนในตอนนั้นนะคะฟันมาให้ขึ้นเลขหนึ่งกับเลขสี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ เด่นวิ่งคือหนึ่งกับสี่นะคะจับสามโตมาให้เฮาทั้งเบิดสี่หางด้วยกัน แปดหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสาม แปดหนึ่งสามแล้วก็เก้าหนึ่งสี่ค่ะ ตอนนั้นนะคะเพิ่นเน้นหนักไปที่เลขแปดหนึ่งสี่ว่าสั่น เออไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้วว่าเถาะเออบาที่นี้เลขจับคู่นะคะที่มันจับมาให้ในช่วงต่องวดนะคะก็คือหนึ่งเก้าค่ะหนึ่งแปด หนึ่งสี่ร่องหนึ่งสามค่ะเน้นให้ในตอนนั้นก็คือเน้นหนักไปที่เลขหนึ่งแปดแล้วก็เลขหนึ่งสี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่ะแคปหน้าจอนะคะชุดต่องวดไว้ก่อนละกันค่ะ บาทที่นี้นะคะตั้งใจฟังดีๆชุดโค้งสุดท้ายค่ะคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีบอกว่า โค้งสุดท้ายนี่นะคะอยู่ใส่ละชุดโค้งสุดท้าย <laughs> อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วนะคะเห็นแล้ว บอกว่า สีมันแห้งโพดนะคะเอาไปเอามาแล้วคัดแล้วเน้นแล้วว่าสั่นบอกว่าสีคือสีบ่มาดอกว่าสั่นขอตัดสีออกว่าสั่นงวดนี้ไม่ชอบสีสีคือจะไม่มาว่าสั่นเด้จากที่แรกให้หนึ่งกับสี่มาตัดสีออกเด้อว่าสั่นเพิ่นว่า บาทที่นี่ตัดสีออกนะคะเปลี่ยนใหม่ เน้นหนึ่งกับแปดว่าสั่นแปดสีมาเด้องวดนี้ว่าสั่นเด้เพิ่นว่านะโตเด่นโตวิ่งเปลี่ยนเป็น อ่าจากหนึ่งกับสี่เปลี่ยนเป็นหนึ่งกับแปดค่ะ แล้วก็ บอกด้วยว่า หนึ่งจะลงล่าง แปดจะขึ้นบนว่าสั่นเออให้มาเด่นหนึ่งกับแปดชุดโค้งสุดท้ายนะคะแล้วก็เน้นให้พร้อมว่าแปดเนี่ยเป็นตะลงล่างมากกว่านะคะแล้วก็ เออเอาขออภัยค่ะหนึ่งเป็นตะลงล่างมากกว่านะคะแล้วก็แปดเป็นตะขึ้นบนเนาะแล้วก็จับสามตัวนะคะเน้นหนักนะคะมาให้ หนึ่งหางเออกันอีกหนึ่งหางเป็นสองหางแขนแขนคุณพ่อคุณแม่ชุดฟันธงนะคะ ให้สามตัวมาสองหางนะคะเน้นไปที่ ห้าแปดสามนะคะร่องไปที่แปดหนึ่งสามมาสั่นอ่ะเดี๋ยวเส้นซองขอเขียนตัวเลขก่อนมันสิงงเนาะ โค้งสุดท้าย ผู้ใหญ่ ใจดี ลพบุรีค่ะ ประจำงวดวันที่ สิบหกมีคอหกแปดนะคะ เด่นวิ่งคือหนึ่งกับแปดอ่า เด่นหนึ่งกับแปด จับสามโตนะคะมาให้ สองหางเนาะ เน้นไปที่ห้าแปดสาม รองไปที่แปดหนึ่งสามค่ะ ส่วนเลขสองโตนะคะ ฟันเน้นนะคะแค้นแค้นเลยคุณพ่อคุณแม่คะ หางเดียวแคนๆนะคะเน้นหนักอัดหนักพิเศษวสันไปที่เลข หนึ่งเก่าค่ะคุณพ่อคุณแม่ ฟันหางเดียวมากขึ้นหนึ่งเก่านะคะแต่ว่า เลขหนึ่งเก่าค่อนข้างน่าเสียวใส่ขอกันหนึ่งหกไว้น้ำแน่หามันตีลังกาว่าสั่นเด้อ้าวได้คือกันนะคะก็สรุปว่าสองหางเนาะ นี่ก็คือชุดโค้งสุดท้ายที่ผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีฟันธงมาให้เรานะคะในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดค่ะก็คือมืออื่นนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่คะ ลองเอาไปพิจารณาเบิงนะคะมักน้ำเพิ่นกระจัดคัดกะพานเนาะ หนึ่งเน้นล่างนะคะ โอเค อ่ะแคปหน้าจอค่ะถึงเวลาที่เราต้อง capture แล้วนะคะ นี่ เว้ามาเง่าๆเมื่อกี้นี่สรุปแล้วตัวเลขมีแค่นี้คุณพ่อคุณแม่คะ รัฐบาลไทยนะโค้งสุดท้ายของผู้ใหญ่ใจดีลพบุรี ฟันเด่นนะคะหนึ่งล่างแปดบนเออจับสามโตสองหางห้าแปดสามแล้วก็แปดหนึ่งสามเน้นหนักพิเศษนะคะ ห้าแปดสามมาสั่นฝ้าวไปหาลอตเตอรี่เด้อมาสั่นเด้บาทที่นี้นะคะเลขจับโคที่จริงแล้วอยากฟันโตเดียวหางเดียวแคนๆเลยอัดได้อัดหนักๆคือเลขหนึ่งเก้าแต่ว่าคือจังที่บอกหนึ่งเก้าเลขเก้ามันมักเสียวไส้นะคะมันมักตีลังกาดีขนาดคอกันแน่กันไปที่หนึ่งหกอีกหนึ่งหางนะคะรวมแล้ว โค้งสุดท้ายผู้ใหญ่ใจดีลพบุรีฟันมาให้สองหางแค้นๆในโค้งสุดท้ายนี้ค่ะ เอาแคปหน้าจอนะคะคุณพ่อคุณแม่เออหนึ่งเก้ากันหนึ่งหกว่าสั่น จะมาไหมหรือจะไม่มานะคะพรุ่งนี้สี่โมงแรงรู้กันเออ แคปหน้าจอค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สิบโอเคชัดเจนครบถ้วนนะคะคลิปนี้นะคะเซียนซองมีที่ดีที่เด็ดที่ใดมาที่มีอยู่ในมือต้องเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งกันเพื่อให้ทุกท่านนะคะที่ได้บ่พลาดโตดีโตเด็ดเพื่อให้ทุกท่านนะคะโชคเฮงโชคมานกันในงวดนี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขรัฐบาลไทยยังเหลือแนวทางอีกหลายแนวทางฝากติดตามนำบ่ว่าสิเป็นมื้อนี้หรือมื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้านี้บอกเลยว่าที่เด็ดเช้าวันหวยออกเลยหนึ่งนะคะผู้เฒ่านำโชคค่ะคุณพ่อคุณแม่เซียนซองบอกเลยว่าโค้งสุดท้ายนะคะชุดเน้นชุดฟันธงที่ดีที่เด็ดเลขรัฐบาลไทยของพ่อสุระหรือว่าผู้เฒ่านำโชคนี่ต้องติดตามเช้าวันหวยออก ที่แน่ๆเลยเห็นรถพามาหรือว่าสถานการณ์จริงค่ะนะมักออกดีขนาดคุณพ่อคุณแม่คะเออเอาไปเลยนะคะเตรียมติดตามไว้และกับมือเลขออกมักมีวงนอกวงในโค้งสุดถอกสุดท้ายเออล็อกนั่นล็อกนี่มาดีดีบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยเช้าวันหวยออกก่อนที่จะถึงเที่ยงเนี่ยต้องติดตามไว้นะคะอย่าฝ่าวผีผามอย่าฝ่าวตัดสินใจต้องเบิ่งก่อนเที่ยงนี่ว่าเพิ่นมีที่ดีที่เด็ดอีหยังนะคะเซียนซองได้มากก็สิฝากเอามาบอกมากล่าวมานำเสนอคือกันนี่ล่ะเนาะสามตัวตรงๆอาจจะมาพรุ่งนี้เช้าก็เป็นได้นะคะเออจะเป็นหยังดอกเอาสำหรับคลิปนี้นะคะชัดเจนแล้วเซียนซองจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะจังใดก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะที่เขามารับชมรับฟังเนาะคอยกดไลค์กดแชร์นะคะคอยเป็นกำลังใจให้กันค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ